สวัสดีครับ โอเคนะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนแรกอาจจะตกใจกันนิดนึงนะครับผมนะ เพราะว่าเป็นเสียงของอ่าท่านศาสดาของเรานั่นเองนะครับผมอ่า นี่โอเคนะฮะ คือคลิปคลิปนี้เลยท่านผู้ชม ผมอะฮะเปิดช่วงใหม่นะครับผม ชื่อว่าช่วง Peter_Pan Talk กันนั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงนี้คืออะไรครับ ช่วง Peter_Pan Talk อะครับท่านผู้ชมเป็นช่วงใหม่เนาะที่ผมตั้งขึ้นมานะฮะ ช่วงใหม่ที่ผมตั้งขึ้นมาในการพูดถึงแบบเรื่องราวต่างๆนะฮะที่ผมอยากจะมาแชร์อยากจะมาเล่าเนาะ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถแบบแนะนำผมมาได้เลยนะครับ ว่าแบบเอออยากให้ผมอะพูดเกี่ยวกับหัวข้ออะไร หรืออยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับอะไร หรือแบบท่านผู้ชมอยากจะแชร์อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ผมรับฟังทุกความคิดเห็นจริง ๆ เลยนะครับนะเนาะเออคือแบบผมจะรับฟังทุกความคิดเห็นของท่านผู้ชมเลยนะครับ แล้วก็นำมาแก้ไขนำมาปรับปรุงแล้วก็รับฟังจริงๆครับ ผมมีอะไรแชร์ได้นะครับ อยากเล่าเรื่องอะไรเล่าได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมพูดถึงหัวข้ออะไร หรืออยากให้ผมปรับปรุงแก้ไขอะไรตรงไหนก็ เชิญท่านผู้ชมบอกมาได้เลยนะครับ ผมรับฟังจริงๆเนาะแล้วก็จะมานำมาปรับปรุงแก้ไขด้วยนะครับโอเคฮะท่านผู้ชมกลับมาเรื่องของเราต่อเนาะคือช่วงช่วงนี้ไว้ท่านผู้ชมผมจะมาพูดถึงแบบช่วงใหม่ของช่องเราอะคือช่วง Peter_Pan Talk ซึ่ง Peter_Pan Talk อะฮะคือคำว่า Talk อะมันคือคำว่าการคุยอะไรใช่ไหมครับ ซึ่งผมมองว่าตัวเองอะอยากมากครับท่านผู้ชมอยากมากๆ อยากที่จะเปิดช่วงแบบเออคุยอะไรต่างๆนะฮะท่านผู้ชม คือผมอยากจะมาเล่าเรื่องต่างๆแบบประสบการณ์ของผม หรืออาจจะนำหัวข้อเกี่ยวกับแบบ หัวข้ออะไรก็ได้นำมาพูด ซึ่งผมมองว่าช่วงช่วงนี้ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมคนไหนแบบมองหาสาระอะผมมองว่าก็อาจจะมีสาระบ้าง แต่ส่วนใหญ่อะผมมองว่ามันต้องเป็นเรื่องไร้สาระนะเพราะว่าช่วงช่วงนี้นะท่านผู้ชมผมผมตั้งขึ้นมาแบบ เอาเอาความสนุกอย่างเดียวเลยอะครับเพราะว่าผมมองว่านะคือช่วงช่วงนี้คือเราก็หนักเนาะใช่ไหมฮะแบบจากแบบ เออบ้านเมืองเราอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เรื่องโควิดด้วยแล้วก็ บางคนก็เป็นนักเรียนเหมือนผมอะฮะก็เรียนออนไลน์ด้วยก็อาจจะมีเครียด ซึ่งพอมาทำช่วงช่วงนี้ผมก็อยากจะให้แบบท่านผู้ชมทุกคนแบบมารีแลกซ์นะฮะอยากแบบขำขันอะคือแบบถอดสมองดูเลยอะท่านผู้ชมแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอะคือแบบเอาเอาฮาอย่างเดียวอะฮะท่านผู้ชมผมมองนะว่าช่วงนี้อยากจะเอาอย่างเงี้ยหรือถ้าช่วงไหนแบบพูดถึงทฤษฎีวิทยาศาสตร์หรือแบบสาระสาระหน่อยผมก็มองว่าผมจะทำออกมาแบบมีสาระบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบเล่าแบบฮาๆฮะท่านผู้ชมหรืออาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากซึ่งนั่นแหละผมก็มองว่าเอออยากจะทำช่วงนี้ออกมาเป็นช่วงฮาๆฮะให้แบบ ท่านผู้ชมคนไหนที่แบบว่าทำอะไรมาหนักๆเหนื่อยๆอย่างเงี้ยมาดูช่วงนี้แล้วก็แบบถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัวเนาะ ซึ่งผมเองอ่ะก็อยากทำมากๆจริงๆนะฮะถึงแม้จะไม่มีใครดูช่องนี้ก็เถอะ <laughs> นะฮะผมก็อยากจะทำช่วงนี้มากๆเลยแบบ อยากจะแบบ อะไรอ่ะคือตัวผมรู้สึกว่าผมรู้สึกเครียดๆบางทีผมก็เครียดบางทีผมก็เหนื่อยนะฮะจากการเรียนออนไลน์แล้วก็จากโอ้โห โควิดเราก็ติดกัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะฮะเนาะก็แบบ เออมันก็เครียดอะเนาะผมก็รู้สึกแบบอยากจะมาทำคลิปเพราะว่าตัวเองก็ได้รีแลกซ์ด้วยไงผมก็แบบ ไม่ไม่มีใครคุยด้วยฮะผมก็อยากแบบมาเนี่ยคุยกับมือถือฮะก็ถือว่าเป็นการรีแลกซ์ตัวเองไปในตัวใช่ไหมเออซึ่งผมมองว่ามันก็ดีฮะซึ่งผมก็มีความสุขเนาะที่ได้มาเล่าเรื่องอย่างนี้นะฮะก็โอเคเกริ่นกันเสร็จแล้วเนาะผมก็จะมาเข้าเรื่องเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ครั้งแรกของผมซึ่งประสบการณ์ครั้งแรกของผมนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่อะไรอื่นใดนะฮะตามชื่อคลิปเลยครับการดูเฮนไตครั้งแรกครับผม <laughs> นะฮะโอ้โหแน่นอนฮะเปิด อี พี แรกต้องอันนี้แน่นอนผมก็หัวผมอะท่านผู้ชมคือตอนแรกที่คิดเกี่ยวกับอยากจะทำอะไรอะหัวผมคิดมาสองอย่างเว้ยหนึ่ง อ่าการเติมเกมครั้งแรกสองประสบการณ์น่าอายสามเฮนไตเอ้ยกูเห็นว่าเฮนไตดีกว่านะเออผมก็คิดอย่างนี้นะอืม ซึ่งนั่นแหละตอนนี้ฮะท่านผู้ชมผมขอบอกก่อนเลยนะว่าผมอะอยู่ม สี่แล้วแล้วปีนี้คือปีสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะคือช่วงเรียนออนไลน์อยู่เนี่ยผมอยู่ม สี่แล้ว แต่ประสบการณ์ครั้งแรกของผมนะในการดูเฮนไตครั้งแรกอะ ก็คือต้องย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันสิบเจ็ดเลยเนาะเพราะว่าตอนนั้นผมยังอยู่ป ห้านะฮะคือปมันเป็นช่วงผลัดเปลี่ยนนะท่านผู้ชมเป็นช่วงผลัดเปลี่ยนของการป ห้าขึ้นป หก คือผมจะเล่าก่อนฮะว่าแบบมันมี ปกติเราจะมี midterm กับ final ใช่ไหมฮะหรือแบบ อ่าต้นเทอมปลายเทอมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ขึ้นเปลี่ยนปีการศึกษาใหม่ก็คือขึ้นชั้นใหม่ซึ่งช่วงช่วงเนี้ยฮะป ห้าของผมที่ผมหมายถึงเนี่ยคือช่วง final หรือเป็นช่วงแบบสุดท้ายอะฮะก่อนที่จะขึ้นชั้นใหม่ก็คือป ห้าตัดไปก็จะขึ้นป หกใช่ไหมฮะมันจะมีช่วงสอบช่วงสอบเสร็จปุ๊บก็จะหยุดยาวไปฮะหยุดสามเดือนซึ่งช่วงสามเดือนอาจจะแบบมีมี summer ใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยตัดไปแบบขึ้นปีการศึกษาใหม่ขึ้นชั้นเรียนใหม่นะฮะก็นั่นแหละเรื่องของผมก็จะเป็นเรื่องเรื่องนั้นนะฮะก็คือป ห้า กำลังจะขึ้นป หกนั่นแหละนะครับก็คือแบบโอ้ผมก็ไม่ได้ดูเร็วไปเนาะไม่ได้ดูแบบป ห้าอย่างเงี้ยแต่ว่าจะดูตอนขึ้นป หกหรือถ้าจะดูเร็วกว่านั้นแบบอนุบาลก็ไม่มีใครว่านะผมว่ามันก็ไม่ผิดเนาะเพราะว่ามันก็คือสิทธิ์ของเราใช่ไหมฮะโอเคมา ก็คือผมอะฮะตอนนั้นอะผมเรียนอยู่ป ห้า ในการแล้วตอนป ห้าครับท่านผู้ชมมันเป็นช่วงที่ใครๆอ่ะ พูดกันเยอะมากเว้ยเกี่ยวกับหนังโป๊หรือกับเฮนไตหรือแบบเฮ้ยนายนายเคยดูเฮนไตหรือเปล่าเฮนไตคืออะไรวะเพื่อนแฮมันคือแบบการ์ตูนโป๊ญี่ปุ่นอ่ะเพื่อนผมก็จะตอบกลับว่าเอ้ยรู้จักรู้จักหรือแบบถ้าเพื่อนคนไหนพูดถึงแบบเว็บโป๊อย่างเงี้ยผมก็จะตอบกลับไปว่าเอ้ยรู้จักเราเรารู้จักนะนายเอ้ยเราดูบ่อยเราดูบ่อยทั้งที่เรื่องความจริงอ่ะท่านผู้ชมผมไม่เคยดูเลยนะแต่คือตอนนั้นเราก็รู้จักแล้วไงเนาะท่านผู้ชมไม่คือผมไม่เคยกดเข้าไปดูนะครับแต่เมื่อก่อนเวลาเข้าเว็บอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอ่านั่นแหละมันก็จะมีแบบขึ้นมาบ้างหรือแบบเวลาดู YouTube อย่างนั้นอ่ะ คือช่วงนั้นก็แบบเป็นช่วง วี อาร์ โคโนโจะอ่ะถ้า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 ท่านผู้ชมคนไหนจำได้นะฮะมันเป็นปีช่วง สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด เว้ยซึ่งช่วงนั้นผมเป็นแบบเป็นช่วงที่ผมแบบมีความสุขมากนะเพราะผมรู้สึกแบบเป็นช่วงที่ผมโตขึ้นหลายๆอย่างนะฮะเนาะนั่นแหละแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเสียใจหลายๆอย่างเหมือนกันเนาะเพราะตอนเด็กๆผมก็แบบ เออเคยทำไม่ดีกับคนอื่นไปบ้างแบบแกล้งคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าพอตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วเนาะก็เปลี่ยนช่วงแบบมสองอย่างเงี้ยฮะ มันก็แบบเหมือนมีวุฒิภาวะมากขึ้นตอนเด็กๆก็ทำไปแบบเราก็ไม่รู้เนาะนั่นแหละฮะแต่ว่าปห้าถึงมันจะมีความทรงจำไม่ดีผมก็มีความทรงจำดีๆอยู่เหมือนกันนะแบบพวก วี อาร์ คาโนโจะเออไอช่วงปห้ามันเป็นช่วงแบบบูมของ วี อาร์ ตอนที่ผมอยู่ปห้าเนาะ แบบปีสองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมี วี อาร์ เยอะมาก วี อาร์ คาโนโจะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบแบบชอบบอกเพื่อนไปแบบเอ้ยตัวเองอะรู้จักแล้วแหละหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งถามว่ารู้จักจริงๆไหมก็คือรู้จักจริงๆนะฮะแต่ไม่เคยเข้าไปดูนึกคือแบบเหมือนรู้อะว่ามันมีหนังโป๊อยู่บนโลกเนี้ยแต่ผมไม่เคยไปเข้าไปดูเลยอืมนั่นแหละฮะซึ่งแบบผมก็นั่นแหละวันนั้นนะฮะก็คือเป็นวันที่ผมสอบเสร็จปห้าสอบเสร็จสอบ final เสร็จ ผมอะครับท่านผู้ชมเป็นคนที่กลับรถตู้เว้ยคือมันจะมีสองคนนะฮะสองกลุ่มคือกลับอ่าพ่อแม่มารับเออมันมีสามกลุ่มนี่กลับเองพ่อแม่มารับส่วนผมอะกลับรถตู้ ผมก็ต้องไปนั่งรอรถตู้ซึ่งโรงเรียนผมอะมันลองลองนึกภาพดูนะมันจะมีโรงเรียนใช่ไหมครับพอถัดมาจากโรงเรียนอะมันจะมีสนามบาสเว้ยมันจะมีสนามบาสครับท่านผู้ชมซึ่งสนามบาสอะ คือเขาก็จะไปแบบเป็นให้เด็กมานั่งรอรถตู้กันผมก็นั่งรอรถตู้อยู่ตรงนั้นนะฮะซึ่งแบบรถตู้จะนานหน่อย เพราะว่าเด็กอะฮะจะสอบเสร็จก่อนแล้วผมอยู่ฝั่ง อี พี ใช่ไหมมันจะมีฝั่งไทยกับฝั่ง อี พี ท่านผู้ชมผมเรียนอยู่ฝั่ง อี พี อย่างเงี้ยมันก็จะแบบสอบเสร็จเร็วกว่าฝั่งไทยสักนิดหนึ่งฮะมันก็เลยต้องแบบรอก่อนเพราะว่ารถตู้เราไม่ได้แยกกันเนาะเราก็นั่งกันแบบทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่ง อี พี เนี่ย อี พี คือ English Program เนาะคือผมก็เรียนอยู่ฝั่งภาษาอังกฤษนะฮะไม่ไม่ภาษาอังกฤษมันไม่ใช่อินเตอร์นะท่านผู้ชมมันคือแบบ เป็นฝั่งที่แบบว่าเน้นการสอนภาษาอังกฤษแต่ก็ไม่ได้แบบนานาชาติอะไรขนาดนั้นนะมันก็ ถ้าเป็นนานาชาติมันจะแพงขึ้นไปซึ่งแบบครอบครัวผมก็ไม่ได้แบบเออสามารถจ่ายขนาดนั้นเนาะนั่นแหละก็นั่นแหละนะผมก็นั่งรออยู่เว้ยท่านผู้ชมผมก็นั่งรอนั่งรอคนเขากลับบ้านกันแล้วก็นั่งรอรถตู้มารับทันใดนั้นนะฮะท่านผู้ชมมีพี่คนหนึ่งเดินลงมาคือซึ่งพี่คนนั้นอ่ะคือผมก็ไม่ได้แบบสนิทมากนะแต่เราก็เป็นพี่เป็นคนรู้จักกันอ่ะคนรู้จักที่ดีเจอกันเอ้ยครับทักทายไงครับพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่คนนั้นเขานั่งอยู่แบบคนละรถตู้กับผมนะท่านผู้ชม แล้วรถตู้รถตู้รถรถนั้นนะฮะคือแบบมีเพื่อนผมอยู่ด้วยเพื่อนผมก็นั่งรถตู้รถนั้นเหมือนกันก็เลยทำให้ผมรู้จักพี่เขาไปด้วยนะฮะแล้วพี่เขาก็เป็นคนดีนะเป็นคน friendly ผมก็ อ่าอะไรล่ะผมผมอ่ะก็นั่งอยู่ตรงที่แบบสนามบาสแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งกับผมอ่ะก็นั่งคุยกันเฮ้ยเออเป็นอะไรยังไงบ้างสอบเสร็จเป็นยังไงบ้างซึ่งเพื่อนคนนั้นผมก็ยังไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะเพราะแบบ เออนั่นแหละผมทำอันนี้ขึ้นมาไม่ได้ถามเพื่อนนะกลัวแบบเออนั่นแหละถึงแม้จะไม่มีคนดูแต่ถ้ามันมีคนดูขึ้นมาสักคนนึง ก็อาจเพื่อนอาจจะไม่สบายใจผมก็อาจจะเออขอไม่เอ่ยชื่อเพื่อนกันเลยกันนะครับผมก็ขอเรียกว่าเพื่อนเฉยๆก็พอเนาะนั่นแหละผมก็นั่งอยู่กับเพื่อนนะฮะคุยกันไปมาเว้ยแบบเออสอบเป็นไงบ้างวะเป็นยังไงบ้างวันนี้เออกลับบ้านไปจะทำอะไรอะ final เสร็จแล้วเดี๋ยว summer จะมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันเพราะ summer มันเลือกได้ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปนะ summer อืมผมก็นั่งคุยกับเพื่อนกันนะท่านผู้ชมสักพักหนึ่งพี่คนนั้นก็เดินลงมาเว้ยเดินลงมาเลยแล้วก็มาคุยกับผมเฮ้ยน้องเป็นไงบ้างสอบเสร็จแล้วผมก็บอกไปครับเฮ้ยสบายดีครับพี่โอ้ชิวๆทั้งที่จริงก็เกรดเกรดนี่โคตรห่วยเลยนะท่านผู้ชมเกรดผมนี่แย่มากเออผมก็บอกเอ้ยชิวๆพี่ก็พูดไปงั้นๆแหละฮะแล้วสักพักหนึ่งผมก็ดึงดึงเข้าเรื่องนี้พี่รู้เปล่าผมมันตัวพ่อหนังโป๊เลยตัวพ่อหนังเฮนไตเลย พี่เขาเลยบอกว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าน้องผมก็บอกว่าเอ้ยจริงครับพี่ พี่เขาบอกเอ้ยเราก็ตอนนั้นนะฮะก็คุยกันเรื่องนี้แหละก็คุยกันจนแบบคุยกันแบบซีเรียสอะท่านผู้ชมคือนั่งจับเข่าคุยกันเลยเออหนังหนังมันเป็นอะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งผมก็เปิดใจจริงๆแล้วนะเออผมอะพี่รู้จักนะว่ามันมีหนังโป๊รู้จักว่าแบบมันมีเฮนไตรู้ด้วยว่ามันคือแบบอะไรยังไงแต่ไม่เคยเข้าไปดูจริงจังเลยคือแบบเหมือนเห็นเห็นมันผ่านคือไม่รู้จักสักเรื่องนึงอะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเว็บมันเข้ายังไงคือตอนนั้นผมเด็กนะฮะปห้าอย่างเงี้ย ก็คือคือสำหรับผมอะปห้าหนักสุดแล้วก็คือ วี อาร์ คาโนโจะอะฮะท่านผู้ชม แค่นั้นอะคือหนักสุดแล้วนะ วี อาร์ คาโนโจะนี่คือหนักสุดแล้วอะเห็นกางเกงในเนี่ยคือแบบโอ้โหหนังหนักสุดๆอะคือแบบตัวเองนี่เจ้าพ่อหนังหื่นอะตอนแรกผมคิดอย่างนั้นเลยนะ แต่ว่าพอมารู้ความจริงนะฮะมันไม่ใช่เลยมันเป็นอะไรที่เด็กมากๆนะฮะถ้าเอา วี อาร์ คาโนโจะไปพูดกับแบบเอาไปเปรียบเทียบกับเฮนไตนะฮะ ผมก็เลยรู้สึกแบบเออก็คุยกับพี่เขาไปอย่างนั้น สักพักหนึ่งไว้ท่านผู้ชมพี่เขาก็แนะนำขึ้นมาเอ้ยน้องเอ้ยเอ้ยน้องน้องน้อง พี่แนะนำเรื่องนึงเว้ยมันเป็นหนังที่แบบเอออยากให้ดูมากๆเลยอ่ะมันเป็นเว็บเว็บหนึ่ง ชื่อว่าเว็บ Hentai Heaven นะครับท่านผู้ชมคือพี่เขาแนะนำเว็บนี้มาเฮ้ยน้องลองดูเว็บเว็บหนึ่ง ชื่อว่าเว็บ Hentai Heaven ซึ่งผมเฮ้ย Hentai Heaven คืออะไรครับพี่มันแปลว่าอะไรอ่ะซึ่งตอนนั้นผมรู้จักคำว่าเฮนไตนะไม่รู้เลยแปลว่าอะไรซึ่งพี่เขาบอกว่าเฮนไตมันแปลเหมือนแบบ pervert อย่างเงี้ยคือแบบเหมือนหื่นหื่นกามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ heaven แปลว่าสวรรค์แบบผมก็เฮ้ยสวรรค์ของคนหื่นกามเหรอวะเฮ้ย what the fuck อะไรวะเนี่ย รู้สึกแบบเฮ้ยอะไรอ่ะกูกำลังจะเปิดเปิดตาเหรอกำลังจะเปิดตาที่สามอย่างเงี้ยบรรลุอ่ะเป็นพระอรหันต์น่ะ ไม่ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะฮะอันนั้นอาจารย์แดงก็นั่นแหละก็รู้จักขึ้นมาผมก็เลยพี่เขาเลย search ให้ผมเลย Hentai Heaven แต่สุดท้ายเว็บมันเหมือนแบบโดนบล็อกอ่ะก็ขึ้นมาเป็นโลโก้ไทย ซึ่งผมก็งงมากเลยนะแบบเออมันโดนบล็อกอ่าใช่มันโดนบล็อกซึ่งพี่เขาเลยแบบว่าเออมันโดนบล็อกไม่เป็นไร พี่เลยแบบแนะนำผมอีกเว็บหนึ่งเว้ยซึ่งตอนนั้นผมก็นั่งกับเพื่อนข้างๆกันเลยนะคือแบบตาตาตาลุกวาวท่านผู้ชมแบบลองคิดสภาพดูนะท่านผู้ชมเด็กคนนึงอ่ะที่แบบรู้สึกว่าสิ่งที่มันหื่นกามที่สุดบนโลกอ่ะคือ วี อาร์ คาโนโจะอ่ะคือมันแบบสุดๆแล้วอ่ะเพราะเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนอกเหนือจากนี้ฮะลองถ้าเปรียบเทียบเป็นแบบ อ่าเป็นสัตว์อย่างเงี้ยนะฮะสมมติผมเป็นมดเห็นหมาหมาใหญ่สุดแล้วแต่เหมือนไปเห็นคนอ่ะเออคนใหญ่กว่าถ้าเปรียบเทียบก็เปรียบเทียบอย่างนั้นนะฮะคือแบบยังไม่เคยรู้นะแบบมันมีอะไรที่แบบสุดจัดไปกว่า วี อาร์ คาโนโจะอีกแล้วอ่ะ <laughs> ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย วี อาร์ คาโนโจะมันสุดๆแล้วอ่ะถึงแม้จะรู้แบบมีหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออมันมันมันก็ไม่ไม่เคยดูอ่ะท่านผู้ชมรู้สึกคำมันมันยังไงอ่ะเหมือนเหมือนรู้จักคำฮะแต่ไม่เคยแบบ ไม่รู้จักความหมายอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเหมือนแบบอ่ะรู้ว่าเป็นยังไงคือคือแบบรู้ว่าแบบหนังโป๊อ่ะแต่ไม่เคยรู้อ่ะว่าแบบมันเป็นอะไรยังไงฮะก็คือแบบ โอ้คือแบบรู้น้อยมากอะฮะท่านผู้ชมอย่างนั้นเลยก็คือผมก็แบบช็อกอะตอนที่แบบพี่เขาเปิดให้ดูอะแล้วมันก็ขึ้นแบบแบนขึ้นมาอย่างเงี้ยผมก็โอ้โหแม่งเอ้ยขัดจังหวะอารมณ์มากเลย สักพักหนึ่งพี่เขาเลยบอกว่าเฮ้ยน้อง อ่าเว็บนี้มันไม่ได้เว้ยพี่แนะนำอีกเว็บหนึ่งอะไรครับพี่ X Video กับ เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ <laughs> นะฮะท่านผู้ชมก็นั่นแหละก็เข้าไปดูโอ้โหท่านผู้ชม เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่ะมันจะเป็นเว็บสีฟ้าเว้ย ซึ่งตอนนี้มันยังดูได้อยู่นะนะครับเป็นเว็บสีฟ้า เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วก็ X Video เป็นเว็บแบบสีแบบแดงๆหน่อยอ่ะเอออาจจะมีโลโก้ดำแดงหน่อยซึ่งผมก็เข้าไปดู โอ้โหท่านผู้ชมลองคิดสภาพนะ เด็กป ห้าท่านผู้ชมที่แบบเออมันก็พอมีฮอร์โมนแล้วอ่ะพอมีฮอร์โมนแล้วนะ ไปดูอย่างเงี้ย เฮ้ยแล้วมันเป็นครั้งแรกอ่ะท่านผู้ชมตกใจมากอ่ะคือผมนั่งอ่ะขนาดผมนั่งขัดสมาธินะ แล้วก็รู้สึกแบบ ลุกขึ้นมานิดนึงอ่ะพยายามจะลุกขาขึ้นมานิดนึงอ่ะเข่ามันสั่นนะ <laughs> เข่ามันสั่นเลยท่านผู้ชมคือแบบเฮ้ยเข่ามันสั่นอ่ะคือขาคือเข้าใจเลยอ่ะว่าคำว่าขาอ่อนเป็นยังไงคือแบบมันขาอ่อนเลยเว้ยขาอ่อนจริงๆนะแบบโอ้โหแบบเฮ้ยเออตกใจมากอ่ะท่านผู้ชมเพราะแบบมันเห็นไงมันเห็นแบบ มันเป็นอะไรยังไงอ่ะซึ่งตอนนั้นน่ะเน็ตผมกากมากผมใช้เน็ตหนึ่งร้อยบาทนะของค่ายอะไรผมขอไม่เอ่ยก็แล้วกันเนาะผมใช้เน็ตหนึ่งร้อยบาทซึ่งแบบมันไม่ใช่ความผิดค่ายนะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทแบบมันน้อยอยู่แล้วอ่ะท่านผู้ชมมันผมก็แบบว่าเปิดไม่ค่อยจะได้พอสรุปเปิดไปอ่ะ รถตู้ก็มาพอดีผมก็ขอบคุณมากนะครับพี่พี่แบบเอ้ยน้อง เขาก็แบบมาจับไหล่ผมนะฮะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ยกนิ้วโป้ง <laughs> แล้วผมก็มองพี่แล้วก็พยักหน้ารับครับพี่ผมจะดูให้ดีเลย <laughs> ซึ่งเพื่อนผมกับผมอ่ะก็คือก็เปิดมือถืออย่างนั้นอ่ะแล้วมือถือผมตอนเด็กก็มือเป็นมือถือกากๆไงก็ถือไปเป็นแบบซัมซุงแบบโอ้โหรุ่น J อ่ะ J J สอง J หนึ่ง J สองอะไรอย่างเงี้ยก็ถือไป มองหน้าเพื่อนตาลุกวาวเลยแล้วก็ขึ้นรถตู้กันไปขึ้นรถตู้เสร็จปุ๊บก็เฮ้ยจะกลับแล้วอ่ะผมก็ขึ้นรถตู้กันไปแล้วก็ขึ้นไปแล้วผมก็ไปนั่งหลังรถตู้เลยมันก็จะมีพี่ที่ผมรู้จักนะฮะเป็นพี่ผู้หญิงผมก็แบบผมชอบพูดเล่นกับพี่ทุกครั้งเลยนะแบบว่าเอ้ยพี่ครับพี่ครับผมแบบเคยดูหนังโป๊นะผมเนี่ยเซียนหนังโป๊เลยนะพี่ซึ่งแบบ ข่าวเพื่อนแบบพี่เขาก็จะรู้อะฮะว่าผมพูดเล่นๆแล้วผมก็จะเอามือถือให้ดูวึบสุดท้ายก็คือไม่มีอะไรอะเป็นแบบหน้าจอปิดปกติใช่ไหมฮะเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมจะเล่นอย่างนั้นตลอดเลยพี่ผมดูหนังโป๊นะสักพักยื่นหน้าจอให้ดูอ่ะไม่มีอะไร ซึ่งพี่เขาก็จะรู้อะว่าผมเล่นๆเพราะว่าคือผมพูดเล่นตลอดเลยนะแต่ครั้งนี้เว้ยท่านผู้ชมขึ้นมาบนรถตู้คือผมต้องแบบสมมุตินะฮะมันจะมีรถตู้ด้านหลังใช่ไหมรถตู้ด้านหลังมันจะมีซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุด ปกติผมก็จะนั่งอยู่ขวาสุดอยู่แล้วแหละคือปกติอะคือผมไม่ได้นั่งอยู่ขวาสุดนะผมจะนั่งอยู่ตรงแบบกลางๆหน่อยเออไม่ใช่ขวาสุดนะฮะเป็นกลางๆหน่อยแต่คราวเนี้ยพอผมแบบมีของอยู่ในมืออะแทนที่ผมจะไปนั่งกลางเว้ยผมนั่งอยู่ขวาสุดเลยติดกับกระจกอะท่านผู้ชม ก็นั่นแหละเข้าไปดูกันก็คือนั่งติดกับกระจกแล้วก็ไปนั่งซึ่งเพื่อนผมคนนั้นอะที่มากับผมอะก็นั่งอยู่ข้างๆผมเลยเว้ยนั่งอยู่ข้างๆผมเลยนะแล้วคราวเนี้ยผมก็จับมือถือแล้วท่านผู้ชมลองคิดถึงเด็กคนแรกฮะลองลองคิดถึงประสบการณ์ตัวเองครั้งแรกก็ได้ที่เคยดูหนังโป๊ครั้งแรกอะ <laughs> คือมันแบบขนาดนั่งอยู่อะแล้วขาผมไปอยู่กับพื้นฮะรู้สึกเลยนะว่าเข่ามันแบบเข่ามันแบบโอ้ <laughs> อย่างนั้นนะท่านผู้ชมแบบมันมารู้สึกจริงๆแล้วแบบโอ้โหแบบพลังแบบพลังงานมันช่างเยอะเหลือเกินแบบมันทำให้ตัวเราไวเบรตเลยอะ <laughs> สำหรับตอนผมตอนนั้นนะก็คือนั่งดูกับเพื่อนเอามือถือให้แบบออกไปตรงกลางๆหน่อยแต่หันแบบหันเข้าด้านขวาท่านผู้ชมซึ่งแบบ คนอื่นจะได้ไม่เห็นไงก็นั่งด้านขวาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดูดูกันสองคนอะเพื่อนกับผมอะผมก็ดูเพื่อนก็ดูแต่ด้วยความที่ผมกล่าวไปอะท่านผู้ชมเหมือนที่ผมเกริ่นไปแหละว่าว่าเน็ตผมมันหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมคือเน็ตมันน้อยมากๆเว้ยผมก็เข้าไปตอนนั้นมันไม่มีเลือกเลยเลยนะคือแบบ X video หรือ X X X N X X อย่างเงี้ยฮะมันจะเป็นวิดีโอเปล่าๆเลยซึ่งตอนนั้นมันไม่ใช่แบบหนังผู้ใหญ่อย่างนั้นนะแต่ว่าเป็นแบบเฮนไต ผมก็กดเข้าไปดู แม่งโหลดไม่ได้ท่านผู้ชมคือมันจะมีแบบเหมือนบล็อกสี่เหลี่ยมขึ้นมาใช่ไหมเราก็ค่อยๆโหลดขึ้นอ่ะเป็นตัวโหลดขึ้น มันโหลดขึ้นแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปแบบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สักพักยี่ห้าสิบหกเฮ้ยห้าสิบหกจะได้แล้วเว้ยเพื่อน แม่งไม่ยอมขึ้น สรุปไม่ได้ดูคลิปครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนั้นผมกับเพื่อนก็เซ็งมากรู้สึกแบบโอ้โหมันเหมือนเปิดตาที่สามแล้วอะแต่แบบมันยังเปิดไม่สุดนะเพราะยังไม่ได้เห็นเลยไงแต่ก็เอ้ยสังเกตข้างบนมันจะมีโฆษณาโฆษณาใช่ไหมฮะปกติมันจะมีโฆษณาว่าเอ้ยเพิ่มขนาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ เมื่อก่อนอะท่านผู้ชมมันเป็นโฆษณาโฆษณาเฮนไตเลยอะ ผมก็ไปดูแล้วแบบมันเป็นคลิปสั้นมากๆฮะเป็นโฆษณาสั้นๆเลยอะแบบเหมือนแบบเป็นภาพ จี ไอ เอฟ อะฮะแบบ แปดวิป่ะประมาณ แปดเก้า วิอะท่านผู้ชมผมก็นั่งดูซ้ำกับเพื่อนอย่างนั้นอะนั่งดูไปดูมาซึ่งแบบ จี ไอ เอฟ นั้นมันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นสาวผมแดงกับเป็นแบบไอ้หนุ่มไอ้ไอ้หนุ่มหมัดเมาคนหนึ่งอะนั่งกันอยู่แล้วก็นั่งนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วก็สาวก็ลงไป อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จึ๊กจึ๊กจึ๊กเออนั่นแหละท่านผู้ชมก็นั่งดูกับเพื่อนไปเพื่อนก็บอก โหแม่งเอ้ย เชี่ยขนาดแค่โฆษณา สุดๆเลยผมก็เลยบอกกลับไปว่าเออเพื่อนโฆษณาเนี่ยแหละสุดๆจริงๆว่ะคือคลิปมึงไม่เล่นไม่เป็นไรแล้วอ่ะโฆษณาก็พอแล้วอ่ะท่านผู้ชมจังหวะนั้นผมบอกเลยนะแล้วก็คือนั่งนั่งไปลองคิดถึงแบบเด็กสองคนฮะนั่งไปแล้วแบบมันก็ ขึ้นมาเคารพธงชาติ <laughs> นะฮะก็นั่นแหละก็คือนั่งดูกันไปจนแบบ เพื่อนลงอ่ะคือคือนั่งดูโฆษณาอย่างนั้นนะท่านผู้ชมวนไปก็คือโฆษณาเดิมนะวนไปเก้าวิเพราะมันเป็นโฆษณาลูปใช่ไหมท่านผู้ชมลองคิดตามดูนะเกือบโฆษณาลูปสมมุติแบบมันมีเก้าวิอย่างเงี้ยพอโดนเก้าวิเสร็จปุ๊บมันก็จะลูปกลับไปศูนย์วินาทีใช่ไหมแล้วก็ลูปกลับมาเก้าวิซึ่งเป็นโฆษณาเดิมอย่างนั้นอ่ะคือผมนั่งดูกับเพื่อนอย่างนั้นนะฮะ คือแบบ นั่งดูอย่างนั้นเป็นนาทีอ่ะเป็นนาทีจริงๆนะ เป็นแบบประมาณห้า ห้านาทีได้ท่านผู้ชมคือนั่งอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วก็จ้องหน้ากันอ่ะแล้วก็ดูดูดูแบบไปดูโฆษณา <laughs> คือแบบมันมันรู้สึกกับอันอันนั้นแค่โฆษณานะเว้ยท่านผู้ชมเก้าวิอย่างเงี้ยฮะ เก้าวิอย่างเงี้ยมันแบบมันสั่นไปทั้งตัวแล้วอ่ะแล้วสักพักนึงน่ะท่านผู้ชมมันโหลดเว้ยคือคลิปวิดีโอมันโหลดจนเสร็จอ่ะ ผมก็เลยเข้าไปดูคลิปวิดีโอซึ่งมันก็กระตุกกระตุกหน่อยนะเพราะแบบเน็ตผมไม่ดีมากๆอะฮะผมก็ไปดูคลิปวิดีโอเปิดไปเปิดมาโอ้โห ท่านผู้ชมคือผมไม่ขอแบบพูดนะว่ามันเป็นอะไรยังไงอะแต่เฮนไตอะท่านผู้ชมก็แบบ นั่นแหละคือดูตอนเนี้ยมันก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วไงแบบมันก็แบบเออเราเห็นมาบ่อยแล้วอะคือถ้าตอนนี้ครับผมกล้าพูดเลยนะว่าตัวเองดูมาเป็นร้อยร้อยกว่าซีนแล้วอะคือไม่ไม่ไม่ถึงเรื่องนะฮะแต่แบบเป็นฉากๆก็เป็น หลายร้อยกว่าฉากแล้วตอนนี้นะฮะแต่ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกไงก็ดูกันไปแบบว่าโอ้โห แม่งเอ้ยคือแบบแค่นางเอกอะถอดเสื้ออย่างเงี้ยแล้วก็โนบรา <laughs> ท่านผู้ชมแค่นั้นนะฮะ <laughs> ปิดมือถือเลยนะปิดมือถือแล้วก็วางอะแล้วก็หันไปมองหน้าเพื่อนแบบว่า เย็ดเข้ ตอนนั้นพูดกันเลยนะโอ้โหจะขี้สุดๆว่ะ แล้วสักพักนึงก็คือนั่งกันไปอะปิดมือถือเลยนะแล้วตัวผมก็คือปิดมือถือเลยฮะไม่ได้เปิดอีกเลยอะแล้วก็นั่งแบบช็อกอะฮะคือแทบไม่ได้พูดอะไรกันเลยอะแล้วพอแบบขับไปสักพักหนึ่งอะใกล้ถึงบ้านเพื่อนก็สะกิดบ่าเพื่อนปึ๊กปึ๊กเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันนะซัมเมอร์มึงมาปะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันเรื่องปกตินะฮะแล้วก็สักพักหนึ่งก็พูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวแชร์ไปทางไลน์นะ <laughs> แล้วเพื่อนก็ลงบ้านแล้วผมก็นั่งแบบช็อกกันไปทั้งทางผมก็นั่งช็อกทั้งทางเลยนะจนถึงแบบออฟฟิศแม่อย่างเงี้ยแล้วก็ลงออฟฟิศมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็นั่นนะฮะคือประสบการณ์ครั้งแรกในการดูเฮนไตซึ่งครั้งนั้นอ่ะท่านผู้ชมมันเป็นครั้งแรกแต่ครั้งแรกมันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายไงท่านผู้ชมอันนั้นเหมือนเป็นการเปิดโลกเลยพอเปิดโลกมาอย่างเงี้ยผมก็เข้าต่อไปเรื่อยๆฮะคือแบบพอเปิดโลกมากลับบ้านมาผมก็มาดูต่อมาดูต่อมาดูต่อดูไม่พอเริ่มทำอย่างอื่นแล้วด้วย <laughs> นะฮะแล้วก็ดูหลายๆเรื่อง ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะฮะนั่นแหละครับผมท่านผู้ชมนั่นก็คือประสบการณ์ครั้งแรกของผมในการดูเฮนไตครั้งแรกนะฮะหรือว่าการ์ตูนบริหารข้อมือนั่นเองนะฮะการ์ตูนออกกำลังกาย กำลังกายในร่มนะฮะ <laughs> นั่นแหละโอเคนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งอันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยนะ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมคนไหนแบบ เอ่ออะไรล่ะมีประสบการณ์นะฮะเหมือนผมนะแล้วก็อยากจะมาเล่าเอ้ยสามารถมาเล่าได้เลยนะครับผมนะในช่องคอมเมนต์หรือว่าแบบ อ่าอะไรล่ะ นั่นแหละฮะมาเล่าได้เลยนะในช่องคอมเมนต์หรือแบบถ้าใครอยากจะเสนออะไรให้ผมทำหรือเอาเป็นหัวข้อในการพูดในคลิปถัดไปก็เสนอมาได้เลยนะครับผมนะผมรับฟังทุกความคิดเห็นจริงๆเนาะเนาะนั่นแหละฮะซึ่งตัวผมก็นั่นแหละฮะคือเรื่องทั้งหมดของผมเนี่ยแหละฮะคือประสบการณ์ครั้งแรกเลยเนาะแต่ว่า นั่นแหละก็คือเป็นการเปิดโลกครั้งแรกแล้วการเปิดโลกครั้งแรกของผมมันมันจะไม่มีวันปิดอีกเลยคือเหมือนผมเปิดโลกอะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ก็เจาะไปเรื่อยๆเจาะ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 ไปเรื่อยคือนึกถึงโลกเรานะท่านผู้ชมคือตอนแรกอะผมก็ยังอยู่บนอวกาศอยู่นะสักพักหนึ่งอะพอมันเจาะเข้าไปในชั้นบรรยากาศโลกแล้วอะผมก็เจาะไปเรื่อยๆเจาะเจาะไปเจาะมาจนปัจจุบันนี้อะถึงแกนโลกแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> รู้สึกแบบเจาะมาเยอะมากเจาะแอนิเมะแบบตอนแรกเห็นแบบคร่าวๆสักพักหนึ่งเจาะไปโอ้โห สักพักหนึ่งไปเจอแบบเอเลี่ยนอะเหมือนตัวแบบสลามยิกหยียิกหยีจับเออเออเออด้วยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะท่านผู้ชมนั่นแหละนั่นก็คือประสบการณ์ของผมนะในการดูเฮนไตครั้งแรกถ้าใครอยากให้ผมเสนอหัวข้ออะไรมาก็เสนอมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะผมเออรับฟังตลอดเนาะ ซึ่งครั้งหน้าฮะผมจะมาพูดเรื่องอะไรเดี๋ยวผมก็ขอดูก่อนเพราะว่าจะพูดเรื่องอะไรแต่ว่า Peter_Pan Talk นี่มันไม่ใช่แบบสิบแปดบวกอย่างนี้นะท่านผู้ชมมันไม่ใช่สิบแปดบวกขนาดแบบ ไม่ใช่สิบแปดบวกอย่างนี้ตลอดนะนะท่านผู้ชมมันก็เปลี่ยนหัวข้อไปเรื่อยๆนะนะเนาะท่านผู้ชมเนาะบางครั้งอาจจะแบบเออเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องผีก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวกับเกมก็ได้หรือหัวหาหัวข้ออะไรมาคุยก็ได้เกี่ยวกับเกม The Sims Dead by Daylight อะไรก็ได้นะฮะท่านผู้ชม ก็นั่นแหละมันไม่ต้องสิบแปดบวกแบบนี้ตลอดเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เออนั่นแหละผมอยากทำอะไรหรือท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแบบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม